สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางผมจะมานำเสนอเคมีกำจัดแมลงครับครับผมก็ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดของเรานะครับ ก็เราก็เป็นผู้นำเข้าเคมีกำจัดแมลง หลากหลายชนิดนะครับทั้งเคมีเกษตร เคมีกำจัดแมลง และเคมีฆ่าเชื้อโรคนะครับ จากต่างประเทศนะครับวันนี้ครับทางผมจะมานำเสนอเคมีกำจัดแมลงที่ชื่อว่า Absorb นะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นเคมีที่มีความเข้มข้นเดลต้าเมทริน 2.5% ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่ดีที่สุด ในตลาดเลยนะฮะแต่ราคาเนี่ยก็ไม่แพงฮะราคาก็ อยู่ในราคาที่ค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับคุณภาพของตัวเคมีนะครับ แล้วก็เคมีตัวนี้นะครับก็ สามารถเอาไปใช้กำจัดแมลงได้ทั่วเลยครับกำจัดแมลงกำจัด มดกำจัดผึ้งกำจัดแมลงสาบกำจัดยุงกำจัดแมงวัน ก็กำจัดได้หลายอย่างเลยนะครับ อัตราส่วนก็จะมีชี้แจงอยู่หลัง ขวดนะครับ จะมีวิธีการผสม สามารถใช้ได้ทั้งพ่นหมอกควันกำจัดแมลงแล้วก็พ่นละอองฝอยนะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยครับ ครับผมก็ตัวนี้ก็ชื่อว่า Absorb ครับจากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดครับ